แอะตีไหมแอะตีไหมอีกรอบแอะตีไหมอีกรอบ แอะตีไหมอีกรอบ <laughs> ตีกี่รอบตีกี่รอบแน่ตีไหมปัดอ่าเดี๋ยวกู
ก่อน
โอ้ยกูจัดโบกมือบ๊ายบายสวัสดีครับผีโอดไปว่ะ
ว่าอย่างมัน
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดสองวิเฮียโหดจัดเฮ้ยเฮียใครจุดวะเฮ้ยไอ้เฮียกูกลัว กูกลัวเลยพี่ชายจะจุดแบบนี้ผมเสียวพี่ชายครับกูเสียวครับ
จุด จุดที่เขา แล้วเขามองหน้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจุดจุดจุดสวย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 ตามแผนหลอกนี่โดนกูหลอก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 ไอ้คิดว่ากูจะโดดหน้าต่างเหรอยังไม่โดดน้องทำทำเอาเอามันเอากูเอาเฮียเอาสุดเอาสุดเอาสุดโอเคสวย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  แมวไปไหนล่ะครับโทษที
เดี๋ยวยิ้มอ่ะ
มาดิโอเปร่ามึงมาดิกูจุกนานแล้วเนี่ย เร็วดิ เดี๋ยวให้มันถึงกูสักทีเถอะไอโอเปร่า โดดไปแล้วครับกูมี sprint ด้วย อยากเจอบิงป่ะกูอยากเจอบิงป่ะเดี๋ยวผมจะล่อบิงครับผมจะล่อบิงเขาตรงนี้ครับเขาจะบิงมาใส่กูนะตรงนี้นะ
รู้จักจริง
ตรงนี้นะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเขาจะบิงใส่กูนะตรงนี้โอเคยัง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 ไม่บิงยังไม่บิง โอเปร่าส่วนใหญ่เอาบิงวะ
คือมิ้งยังไม่มาเลยอ้วน
พี่สาวโอเปร่าส่วนใหญ่เอาบิงมาใช่ไหมกูจำไม่ได้วะ
อืม
ตีไม้ก่อนครับเขาจะบิงใส่กูอะบิงมาดิ โอ้โหบิงมาเอาเร็วดีกูเสียวเนี่ยน้อง กูรอบิงมึงมานานแล้วเนี่ย เร็วดี
มิ้งมาแล้วนะ
บิงมาแล้วเหรอ ตีไหมเออตาม step ไอ้เหี้ยเขารู้หมดแหละกูก็รู้หมดแหละครับ step อะเออมาดิตีไหมอ่ะอ่ะตีตาม step อ่ะโดนกูห้าเครื่องแน่รอบนี้มึงโดนกูห้าเครื่องแน่โดนกูห้าเครื่องแน่ล่ะพูดจริงเลยพูดจริงเลยโดนกูห้าเครื่องแน่ล่ะ
อ่ะ สามสิบ
เอา เอาหลุดเลยเอาไอ้เหี้ยโดนกูไปสองเครื่องหายเลยเอา
เที่ยวไปเลย
เอา
ไหนวะ
เอาผีงงอีหายไปไหนอ่ะผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย เอากูไม่ลงไอ้เหี้ยเอาสามเครื่องเอาผียังหากูไม่เจอเลยเอา
อะไรวะ
เอา งอมเลยแบบนี้งอมเลยก็จู้เก่งไปว่ะจู้แต่ต้นเกมเลยผีมันเอากูไม่ลงจริง ร่างสองผีงอน <laughs> มากูต่อมาน้อง
ผีงอนผีงอน
เอาเอาคนอื่นเลย <laughs> มากูต่อมาน้องอย่าเพิ่งงอมนะ เอากลับเงาเอางงเออมาดิมาดิมามากูต่อมาน้องมากูต่อมาน้องเอากูต่อมาน้องแอะตีไหมแอะตีไหมอีกรอบแอะตีไหมอีกรอบ
อุ้ยเผ็ดอ่ะ
แอะตีไหมอีกรอบ <laughs> ตีกี่รอบตีกี่รอบแน่ตีไหมปัดอ่าเดี๋ยวกู
ก่อน
โอ้ยกูจัดโบกมือบ๊ายบายสวัสดีครับผี
ว่าอย่างมันแปลกๆเลย
สวัสดีครับผมผีผีหลอกวิญญาณหล่อนเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่จอกูนี่มันจอหลอกนี่
เออเมื่อกี้กูเมื่อกี้มันตีไม้ไปมาล้านล้านรอบนะบอกไว้เลย บอกไว้เลยครับล้านรอบเมื่อกี้นับได้เลยนะครับว่ากี่รอบนะครับหลอกตีหลอกตีนะครับ เปี่ยมคาวบอยดีกว่า กูโชว์กูโชว์เหลี่ยมคาวบอย โชว์เหลี่ยมคาวบอยกันแป๊บ
โอ้ยวะ
เอาเหี้ยโทษทีเหลี่ยมอะไรวะไอ้เหี้ย เราใช้จิตวิทยาก่อนนะรอบนี้มันรู้มันรู้กู one tap ไง
ต้องเอาเนาะ
จิตวิทยาใส่ดากว้ายกลัวจัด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 กูบอกแล้ว
เหรอ
จิตวิทยาใส่ดาก เอาดิ เอาดิ one tap โอ้ยโอ้ยมันโหดจริงๆเลย
เอาเหลือสองเหลือ
นี่มันโหดไปว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดสองวิเฮียโหดจัดเฮ้ยเฮียใครจุดวะเฮ้ยไอ้เฮียกูกลัว กูกลัวเลยพี่ชายจะจุดแบบนี้ผมเสียวพี่ชายครับกูเสียวครับ
จุด จุดปีสองวะ แล้วเขามองหน้าฉันพอดีด้วยนะ
ตายยากสวยตีไหม
มองมองหน้ากันอยู่
ปั้มสวยโดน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 เอาหน่อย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 
กันอยู่ดีๆตาแดงเฉยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วจุดปีศาจ ปีศาจ
มองหน้ากันอยู่ดี
ปีศาจ เอาสุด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 ไปแล้วจ้าเอาเหี้ยเอาไม่เอากูด้วยอุ้ยสวยพี่สาวสวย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 พี่สาวระวังโอเคโอเค
นึกว่าเขาจะไปทางนู้น
โอเคโอเคเดี๋ยวกูใช้จิตวิทยาก่อนแป๊บ มันกลัวกูจัดเลยนะตัวนี้กลัวกูจัดเลยอ่านชื่อคาวบอยยูใครๆก็กลัวนะกูบอกก่อน
อยู่รู้ถ้าอยู่อยู่ดีฮันเป็นโรคตาแดง
อยู่ดีฮันก็ตาแดงไอ้เหี้ย
อยู่ดีฮันก็ตาแดง
มันมันติดไข้หวัดใหญ่อะไรหรือเปล่าวะไอ้ฮัน
เออเป็นไข้อะไรหรือเปล่าวะ
เป็นไข้เปล่าวะไอ้เหี้ย
นี่คนนี้เราไปช่วยนี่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 เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว ว้า จิตวิทยาใส่ดาก ว้าจะเอาว้าวเอาอ๋ออ๋อมันวาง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 
ออกออกแต่อ๋อ ออกแต่ลม
มันวางมันวางมันวางไม่นับเลย เอาเอามึงทิ้งงี้เลยเหรอเอาเอาไม่เฝ้าด้วยไงเอามึง thinking น้อยโอเปร่ามึง thinking หรือยังวะเฮ้ย มึง thinking first ดีน้อง
เขาชาร์จตีทำไมอ่ะโทเลอร์โอ้เกือบตาย
เวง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 ไปเลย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 
วันเลย
สวยออกมาเร็วออกมาเร็วเร็วเออ เออลาเซเจเจ
โอ้ย
save ก่อนไอ้เฮ้ยได้ลง YouTube อีกแล้วกู ได้ลง YouTube อีกแล้ว
เอวันของ
อะไรนะ เฮ้ย อย่าทำเขาอ่ะ ไปไปไปพอพอกูแวะมาเฉยกูแวะมาเฉยเจสองโอเคกูแวะมาเฉยกูแวะมาเฉยกูแวะมาเฉยแวะมาเฉยอ้าวเครียดเลยนะเอาเอากูเลยเอาเอากูเลยเอา เอา เอามึงแรงนะแอนมึงแรงนะแอนคิดดีๆก่อนทำอะไรมึง thinking first มึง thinking first โอ้ยแอนมันไม่คิดเลยวะเฮียมันไม่คิดหน้าคิดหลังเลยวะมึงจะเอากูให้ได้เลยใช่ไหม คือมึงแค้นเลยใช่ไหมฮะแอนกูถามหน่อยบิงก็ไม่โดนน้องไปแล้วจ้าอาตีก็ไม่โดนน้อง อาตีไม่โดนน้องโดนกลับ โดนอีก เฮ้ยมันจะใส่แมวกูมันจะย้อมแมวกู เอ้าเฮียพี่ เฮ้ยกูเอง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  กูเองกูเองกูเอง ว้าจะเอาไม่ได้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  มันกระตุกมันกระตุกเมื่อกี้มันกระตุกยังไงยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วไอ้แค่ ก็ไม่รู้จักหลบไง ไม่กลัวหรอก <laughs> ตัวตี เอาเสร็จไหมนะ เฮ้ย เฮ้ยเตรียมเครื่องแล้วเตรียมเครื่องแล้วใครจะล้มก็ล้มใครจะล้มก็ล้ม แต่กูไม่ล้มแล้วหนึ่ง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจุดจุดจุดสวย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 ตามแผนหลอกนี่โดนกูหลอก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 ไอ้คิดว่ากูจะโดดหน้าต่างเหรอยังไม่โดดน้องพี่สาวพี่สาวไปก่อนพี่สาวแมวมา กูโดนกูว่ะอุ้ยอุ้ย มันอยู่ไหนอะ โดดมาดิเอาเฮียไม่โดดว่ะเอาคิดผิดโอ้โหคิดผิดว่ะโอ้กูคิดผิดว่ะกูคิดว่ามันจะกดกระโดดมาโอ้โห กูคิดเยอะเกินไงกูคิดเยอะเกินไงคิดเยอะไปไงคิดเยอะ เฮ้ยวันไหนพี่สาวเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ปะ มึงทำอะไรอะ โอเคกูเก้าเก้าแล้วน้องกูรู้เองเลยดีไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าไง เฮ้ยเปิดได้นะเว้ยมันเปิดได้นะเว้ยจะว่าไปอ่ะ พี่สาวมาแตะกูเร็ว โอเคโอเคตามแผนตามแผนตามแผนเฮ้ยพี่สาวพี่สาวเอาตัวเองให้รอดก่อนเชี่ย เชี่ยแป๊บนึงนะถ้ามันมาหากูกูลุกเองก่อน มันมามันมากูลุกเองก่อนกูลุกเองก่อนกูลุกเองก่อนโอเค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  เฮ้ยไม่ใส่แมวใส่กู ฉีกก่อนฉีกก่อนกลัวแมวไอ้เหี้ยโอเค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 เอาดิเอาดิเอาดิโอเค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  ได้ได้ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหมโต ยึกไหมดึงสวยไปละจ้าเล่นสายลำก่อนละกันครับเล่นสายลำก่อนละกันครับโอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโบใจเย็นโบใจเย็นโบวางเพื่อนก่อนกูฮิวเพื่อนสวยเพื่อนลูกเพื่อนเพื่อนลูกเพื่อน เอา แป๊บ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 เล่นสายลำนะทุกคนมาในแรงนะกูต้องเล่นลำนะครับ บันแดบเอาไปแอกครับขอเล่นในแรงก่อนนะครับ พี่สาวไว้ใจกูไว้ใจกูเลยไว้ใจกูได้ แป๊บนึงนะกูหิวเพื่อนรอสาวยืมมานะ เข้ามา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  เข้ามาเข้ามา ลำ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 เอาเอามันเอากูเอาเฮียเฮ้ย เฮ้ย มันมันมันมุ่งตรงใส่กูเลยว่ะพี่สาวเอาสุดเอาสุดเอาสุดเลย มันไม่กลัวกูเลยว่ะไอ้มันมุ่งตรงใส่กูเลยว่ะ เออได้อยู่เอาสุดเอาสุดเอาสุดโอเคสวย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  แมวไปไหนล่ะครับโทษที โทษทีนี่แหละนี่แหละที่ผมจะทำตอนแรกคือแบบให้แอนวิ่งมาปุ๊บแล้วผมทำอย่างงี้ไง <laughs> ว้าโดกู โดกูสวยจัง ที ที อี ยู เยโก โก โหดอีกแล้วขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็สิทธิ์มือขวาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็สิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอตอนนี้ขอบคุณมากครับผู้สนับสนุนรายใหญ่ในการซื้อที่ฉีดคอนะครับอร่อยมากตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณเอ่อครอบครัวยูทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับจูมั่ว